อ้าวคันนี้คุ้นคุ้น คันนี้คุ้นคุ้นนะคะ นอนสโนหรือเปล่าอ่ะ นี่ยูจีเล็กนี่เอง
ไอ้ มาไง
จีเล็กเหรอ
ใช่
ขายช่างขายหรืออะไรขายไหม
ขาย
ขายไหม
ขายแต่เรามาไม่ทันนะตะกี้เจอไอ้นะ
ไอ้นาขายไปแล้วเหรอขายนาไปแล้วเหรอ
อืมตอนแรกนางจะเอามันมีร้อยกว่าแท่งเองแต่ว่า เดี๋ยวลองจีก่อนแล้วถ้าได้เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น
ใช่เหรอ
ไม่ทันอ่ะเราอ่ะ
โอ
กี้เองนางเพิ่งถามไปเองไม่รู้ว่าเราจะเอา
้ โอ้ เอ้ยฮัลโหลครับมีคนขายเหล็กหรือเปล่าครับ ฮัลโหล
เพื่อไม่มีใครอยากคุยด้วย
นั่นดิเครียดว่ะ ฮัลโหลครับ
ขาดเหล็กเหรอ
ใช่ขัดเหล็ก แต่ขัดเหมย
ไปตีอะไรอ่ะ
แต่ขัดเหมยไม่ได้นะ
เวะจะอ้วก
ฮัลโหลครับมีคนขายเหล็กหรือเปล่า
ไม่มีครับ
กูรับสามหกแม่งเลยสัตว์มาดิ
ฮัลโหลพี่ทำไมรับเหล็กแพงจังอะ
เออ ฮะ
ทำไมรับเหล็กแพงจัง
รับเหล็กแพงเฮียอะไรสัตว์ กูหากูหาซื้อไม่ได้กูเลยรับแพงกูกูกูถ้ากูได้ครบกูไม่กูไม่รับละ
โอเคพี่ราคามันจะขึ้นคือสูงกว่าเดิมนะผมบอกก่อน
ใช่หรอ ตอนตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามห้าคนก็ขายเกือบแล้วพี่
เซเว่นเต็มยัง
ยัง
ใช่หรอ
ใช่
เหลือเท่าไหร่
เออสามห้าไม่มีคนขายกูดี
เหลืออีก
อ๋อโอเคโอเค
ห้าโล
โอเค เรารับเรทเท่าไหร่อ่ะ
ว่าจะรับสี่สิบ
ถามจริง
ยอกยอกยอก
โจ
แต่ในถึงนั้นอยู่แล้วสี่สิบอ่ะ แต่ก็ถึง ราคาน่าขึ้นอีกเยอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ขึ้นอยู่แล้วจริง
แต่ไม่น่าถึงนะสามเจ็ดสามแปดได้อยู่ ต้องดูอ่ะแต่มีคนรับสามหกไง
ๆเหมย
ว่าไง
อยากอยากอยากเห็นรูปหรือยัง
จะดีอ่ะ
เอ้า
ก็อยากเห็นนะ
อยากเห็นจริงอะ
แล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไง
ไม่รู้
เขาคงเขาคงคิดไปไกลแน่เลย ลูกพูดซะด้วย
ไม่หรอกมั้งไม่คิดเลยหรอกมั้งคนอื่นคิดไงก็ช่างเถอะเออ
ใช่เหรอ คนอื่นคิดยังไงก็ช่างเรารู้เราก็พออะไรเงี้ยเหรอ
ถูก
ยังไงดีอ่ะแต่ก็อยากเห็นนะ ลงไปเลย
นี่ โอเคโอเคโอเค
ก็คนที่เขาทำเขาก็จะได้ดีใจไงจริงไหม
ใช่
ใช
ดีดี่ใจอยู่ละ
ตอนนี้มีใครไปทำทองหรือยังครับ
ตะกี้ลองลองไปซ่อมรถที่ทองมานี่ไงเซเว่นลองทำ
ทำแล้ว
เนี่ยเซเว่นเขาถามว่าลองไปทำทองหรือยัง
ทำอะไรอ่ะ ทำแล้ว
มันเป็นยังไงบ้างครับ
มันมันสองต่อหนึ่งมั้งตอนเอาไปหลอมอ่ะ
แต่มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
สิบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบสิบเศษได้หนึ่งแท่งนะครับ
อ๋อมันคือ อ๋อสิบเศษได้หนึ่งแท่งมัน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 ทำเหมือนเหมือนเหมืองไหมครับ
ทำไม่เหมือนเหมือนครับเหมือนตกปลา
อ๋อเหมือนตกปลา
ใช่ครับ
มีมินิเกมเหรอฮะ
อ๋อ
มีมีเกม
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้คิดว่าทองมันจะราคาเป็นไงครับ
เซเว่นแป๊บหนึ่งนะ
ขึ้น
ขึ้นเหรอครับ
มันน่าจะขึ้นหรอ
แต่มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
จะจะจะลงจะลงนะจะลงนะ
ว่าไง จริงเหรอ
จริง
เขินรอเลยอ่ะ คนทำเขาจะได้ดีใจไง
ถูก
ตื่นเต้นมาก จะเป็นไงนะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เร็วเร็ว
ลงยัง เฮ้ยชักช้า
เอายังเอายัง
ไหน เฮ้ย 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 เฮ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ คนน่า กเลยอ่ะ
ดูดิดูดิก็เอาไม่เอาทรงแล้วไม่เอาไม่เอาทรงแล้วไม่เอาทรงแล้ว
เฮ้ยเขาน่ารักเลยอ่ะ โอ้เขาแซวกันเต็มเลยนี่วะ ไม่ไม่มีคนวาดให้นางเขาก็เลยลงอย่าอย่าเข้าใจกันผิดนะ ลุงไม่ต้องมา ไม่ได้ร้อนตัว เฮ้ยคนน่ารักนี่
น่ารักไหมน่ารักไหมบอกแล้วน่ารัก
<laughs> ชอบความที่แบบว่าผ้าพันคอแล้วก็ชุดช่างด้วย
ขอบคุณครับพี่ครับพี่นัทมาครับพี่
ป้าสมพรบอกว่าลูกกูร้องไห้แล้วมั้งเห็นรูปนี้
ใช่เหรอ
อืมป้าบอก เฮ้ย
มีคนมีคนเพ้อ
นี่จับมือเหมยด้วยเหรอ
แอบจับมือไม่รู้หรอเป็นไง
คนทำเขาคงอยากให้เราจับแน่
แต่เหมือนไม่อยากจับใช่ไหม
น่ารัก
ตายตาย
มีหูแมวด้วยแล้วแบบว่า มีผ้าพันคอแล้วแบบชุดช่างโคตรน่ารักเลย น่ารักตะมุตตะมิชะมุดเละอึ้ง
เออ เย
ขอบ้คุณนะคะที่ทำอ่ะ น่ารักมากเลย
บอกคนทำใช่ไหม
คนทำไงคนทำ ก็มีคนทำให้เราไม่ใช่หรอ
อ๋อ ใช่
โหแต่เอาจริงแบบข้างนอกโอซีรุ่มแบบเนี้ยแพงนะ น่าจะเป็นพันเกือบพันอะ
จริงปะเนี่ย
จริงเหมือนเคยแบบลองไปถามอะถ้าแบบเนี้ยเป็นพันเลย
ไม่ได้ถามราคาเขาอ่ะเขาเขาเขาทำให้
น่ารักชะมุดเลยอือ
<laughs> ดูไม่หยุดเลยอื้อดูดิดูดิ
ชอบอ่ะแคปไว้ละ
ไหนแอบดูโทรศัพท์ดิคุยกับใครอ่ะ
เอ้ย อย่ามายุ่ง
<laughs> อุ๊ย
อือ
คุยกับใครอ่ะ
ดูรูป
ถ่ายรูปอยู่เหรอ
เอ้าหายไปไหนแล้วทวิตโพสต์เยอะจัด
เขา เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่า
ใครโพสต์บ้างน่ะไอนาเจมส์
เขาเขา
เบเบ้ไมเคิล นั่นชุดช่างเหรอชุดช่างดิ
เขา เขาเขาบอกเขาบอกว่าร้อยร้อยเดียวอะ เมย
อะไรร้อยเดียว
เขาเขาเขาบอกเขาบอกว่าร้อยเดียวคนคนทำอะ
ใช่เหรอ
อ่า
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ดิ
ไม่ได้น่ารักขนาดเนี้ย
ก็คนมันน่ารักอะเนาะ
โคตรน่ารักนี่ แป๊บนะ
อืม
ไปรับเคสก่อนนะ
ไปด้วย
ไปกับเพื่อนคนตะเกียรถเต็มมาดิ
จบละ
จบละ แล้วเราไปตามหาเหล็กเหรอ
ใช่ตามหาเหล็กอยู่
แล้วเปิดกาชาเป็นไงมั่ง
น้องชื่อ
เกลือ
เปิดกาชา
ปิรัน
ไหม
เป็นไงบ้างเกลือเกลือ
ย่าใช่ไหม
ใช่
ไหม
น้องปิรันย่าเอ่อทำเหล็กมาขายพี่ก็ได้นะ
ถามว่าเกลือไหมหรอเกลือเกลือแหละมั้ง
ไม่มีเท่าไหร่ละ
หรือไม่เกลือไม่รู้อ่ะ
แต่มันได้พวกไอ้แร่ฟ้าหนังสัตว์อะไรไม่มีไปขายยังอ่ะ
โอเคฮะ ถ้าได้ถ้าได้เยอะๆแล้วเอามาขายพี่ก็ได้นะ
ขายหมดแล้วแต่แร่ฟ้ากับแร่แดงจะไปตีจะไปตี
ได้มาเท่าไหร่
พี่ให้เลทตลาดเลย
บูปิน ได้มาเจ็ดแสนไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
โอ
ไอ้
สี่หนึ่ง
้
แร่แร่ไอ้หนังพวกหนังอ่ะได้มาเจ็ดแสน
เก้าเจ็ด
โห
แต่ว่าเติมไปสอง
แสดงว่าได้โคตรเยอะ
แต่ว่าเติมไปสองร้อยลูกเองนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เบอร์พี่สี่หนึ่งเก้าเจ็ด
อย่ามาเออไอเด็กเอออย่า
โชคโชค
มาถามพี่อีกรอบก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มาเออเลย
พี่อยู่นี่ตลอด
ได้เลยครับผม
อย่ามาเออ เอาเพื่อนหาย
เด็กเออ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 
อย่ามาเออ
เด็กเออเด็กเออ
ดูกระเพกแล้วเนี่ย
ฮัลโหลคน อันอันอันนี้ทำเด็กขายใครได้เปล่าครับ
ครับ
อันนี้ทำเด็กขายใครได้เปล่าครับ
อ๋อ มีมีมีอยู่ครับติดติดเหล็กเขาไว้อยู่อ่ะ
เซเว่นป้าป้า
อ๋อ
ไปรับเคสก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย บาย
บาย